สวัสดีนะคะ มาพบกับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะวันนี้เราก็จะพาแม่กำไรนะคะ ออนทัวร์อีกแล้วนะคะแม่ๆ <laughs> พาแม่กำไรออนทัวร์อีกแล้วนะคะ ไปแม่กำไรจะไปทางไหน จอดไว้กินข้างทางก่อนนะคะ ตอนนี้ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ อาบน้ำก่อนเนาะ อาบน้ำก่อนไหม <laughs> อาบก่อนเนาะนะคะความจริงนะ <laughs> โอ้ยนะคะ พาควานไปอาบน้ำก่อนแม่กำไร
เอาแล้วเดี๋ยวมาพี่
เนี่ยนะคะมาอาบตรงนี้นะคะ น้ำคลองนะคะ
แล้วก็มาลงที่นี่บ่อยแล้วนะครับก็การคุ้นเคยนะครับนี่
ตรงนี้ลงบ่อยนะคะ ก็จะคุ้นเคยอยู่นะคะ โอ้โห ไหลไหลไหลโอ้ยมื่นมื่น ลื่นลื่นนะคะ ลื่นลื่น โอ้โห หนาวไหมแม่กำไร หนาวไหม เอาไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่จะข้ามน้ำขึ้นไปฝั่งนู้นบอก โอ้ เอาก้มลงแล้วก้มลงแล้ว
เอา
นอนลงนอนลงนอนลงนิ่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 งอาบน้ำก่อน นี่นะอาบน้ำก่อนออนทัวร์ <laughs> แม่อ้วนออกอีเวนต์นะคะช่วงนี้
ออกอีเวนต์บ่อยนะครับ
<laughs> ออกอีเวนต์นะคะช่วงนี้ต้องอาบน้ำบ้างนะคะ <laughs> นี่นะ นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆ จะได้สวยๆ <laughs> เออ <laughs> เออ อะไรยังเอาน้ำไม่เสร็จเลย <laughs> เอาแค่นี้ก็เอาไปไป
ออนทัวร์ไกล
เอ้ยอาบน้ำอะไรนิดเดียวเองไปแล้วนะคะนุ่นไม่สนใจเลย <laughs> ดูหาง <laughs> รีบไปไหน ฮะ กลัวไม่ทันอีเวนต์บ่ โอ้ยเดินได้ทั้งวัน ไปแล้วนะคะนุ่น ไปค่ะเราไปติดตามกันต่อเรื่อยๆนะคะ
อันนี้เราก็ได้มาถ่ายชมให้ชมบรรยากาศนะครับ ไปตามทางนะครับแล้วก็ได้พาแม่กำไร ขึ้นไปที่บ้าน20หลังนะครับนี่นะครับบรรยากาศข้างทางนะครับโอ้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อันนี้เราก็ถ่ายข้างบนหลังแม่กำไรนะครับ เพราะว่า จะได้เดินทางไปบ้าน20หลังนะครับนี่ เราก็ได้เดินมาได้ เกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับนี่ถ้าถึงบริเวณสระนี้นะครับ ออกจากบ้านมาก็ เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นะครับหัวแม่กำไรนะครับนี่ ไปกันครับโอ้วันนี้ ตามลูกศรเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปตามทางถนนดำนะครับเราจะใช้เส้นทางลัดนะครับ เลาะไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้บรรยากาศ ดีมากเลยนะครับนี่ ก็จะไปถึงแล้วก็ใช้เวลาเดินทางก็นานพอสมควรอยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วเราจะถ่ายให้ชมเป็นช่วงๆช่วงๆนะครับนี่แล้วก็จะได้เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ หนทางก็ยังไกลอยู่พอสมควรนะครับนี่ นะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ โอ้น่าอยู่น่าอยู่น่าจริงๆครับนี่ เพราะว่ามีพี่น้องชาวช้างก็ออกมาอยู่เยอะเลยนะครับนี่ ตามข้างทางนะครับเดินทางไป นี่นะครับ แม่กำไรของเราก็เดินเร็วพอสมควรนะครับนี่ เดินแป๊บเดียวก็จะวิดสระน้ำแล้วนะครับ ไปกันครับ
ตอนนี้ก็ รัดเข้าซอยนะคะ ในป่าแล้วนะคะ รีบมา วันนี้เดินไม่เร็วนะคะ วันนี้ไม่ติดสปีดนะคะ <laughs> วันนี้น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าจะไปไหนนะคะ เลยเดินไม่ค่อยเร็วนะคะ นี่วันนี้ค่อยๆเดินนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ควานรู้สึกว่าจะโยกเก่ง โยกสนุกกว่าช้างอีก แล้วนะคะแม่อ้วน ว้าว ตามตรวจอ้วนๆไปเลย ตามก้นอ้วนๆนะคะ ไปเลยนะคะ วันนี้แม่อ้วนจะพาออนทัวร์นะคะ ออกอีเวนต์บ่อยจังเลย แม่อ้วน ตุตะมากเลยนะคะนี่ ตุตาแบบว่าสุดยอดนะคะ ทั้งอ้วนทั้งกลมนะคะ ตอนนี้ เอาเขาจอดแล้ว เขาจอดแล้ว อ๋อ ปล่อยให้เติมพลังนะคะ ก่อนเดินต่อนะคะ เติมพลังเล็กน้อยนะคะ จะได้มีกำลังนะคะ เดินนะคะ ทางนะคะ ออกอีเวนต์นะคะนี่ อ๋อ เติมพลังด้วย ทิ้งไว้นี่สบอ ไปบ้านกันดีกว่าเรา เดี๋ยวเราตามไปชมกันต่อนะคะ ที่ จุดหมายนะคะ ที่เราจะไปเนาะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้แม่กำไรนะคะ ได้ทานนะคะ ต้นไม้นะคะ บำรุง <laughs> แรงก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงนะคะที่ซุ้มแล้วนะคะ โอ้ หันก้นให้ <laughs> สุพรรษา นี่ก็จะพาแม่กำไรนะคะมานอนกับเด็กๆอีกนะคะวันนี้ นะคะ ซาซ่าซาซ่า ไอ้ยักษ์น้อย พี่มงคลก็อยู่ด้วยนะคะ ยังไม่ได้ออกไปแห่งงานนะคะวันนี้ พาแม่กำไรมาเร็วนะคะ โอ้โหไม่อ้วนมาถึงก็ได้กินหญ้าเลยนะคะนี่ ขวัญศิลป์นะคะให้กินหญ้า จะได้ เติมพลังนะคะเดินทางไกลออกอีเวนต์บ่อยมากเลยนะคะแม่กำไร วันนี้ก็จะมาให้มานอนกับเด็กๆนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราขอจบคลิปนี้นะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ